อย่าแพนเร็วนี่ โหเฮียแพนอย่างนี้นี่ดูไม่รู้เรื่องหรอก
เมื่อคืนโอ้โห
เหรอ
ถ้าเฮียแพนอย่างนี้
นี่เร็วไปเงี้ย
เร็วไปเร็วมากเลยไม่ใช่เร็วน้อยๆ
เหรอ
ผมได้ฮะ
เออไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปเอา
เมื่อคืนมีใครท้องเสียป่ะ
นี่ยังเร็วเลย ไม่มี
เรามันก็ไม่ใช่ไอ้ล็อบสเตอร์เลย
ทำไมผมกินทั้งสองตัว
ท้อง
วันนี้รถมาจอดตรงท่าเรือ เคนจิ ครับ ลงมาก็มีขายของเลย ขายผลไม้ อะไรส้ม
This is
This is a
yes,
orange.
yes, orange.
อ๋อ orange
あー、マックスマックス。これ一箱でよんせんごひゃくえんって言っちゃって。
อ๋อหนึ่งกล่องสี่พันห้า
ไม่เฮียนั่นเขาฉี่
ใครไอ้กวงเหรอ
ปัดกินเลยเนี่ยแต่สอง ไอติมยังมีเลยไหมไอติมเอาไปไอติมไหม
เออไปกินแบบ
เอาไหม
ข้างเหนือมั้ย เอาไหม
เคยปลาเผ็ด
เออเดี๋ยวย่าซื้อ
ไปขึ้นรถก่อนดีกว่าเดี๋ยวรถมันออกแล้วยุ่ง
ขึ้นได้เหรอมึงไม่ขึ้นแล้วกูขึ้นไปเหี้ยยุ่ง
ยังไม่เปิดเลยอ่ะ
เออมันต้องสิบโมงอ่ะ
ไม่มีคนเลยวันนี้มันเป็นวันเสาร์เขาปิด
ไอ้กวยเกียร์กวยเกียร์ เฮ้ย
นึกว่า พี่กงเต้
เนี่ยสวยอย่างเงี้ย
โคจิครับ
คือคือมันจะเห็นเห็นป้ายสีแดงตรงๆเลย
เอาเข้าไปวิดีโอเลย ร้านร้านขายคนเล็ก ของเฮียส้มไอเฮียส้ม ขายกับย่า
อันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
จ่าย
โบราณ
พูดเล่น บอกเอา ไอโฟนห้า
สองคนเหรอ
ต้องหยุดท้องผู้ใหญ่นะครับ
อโน โนแปลว่าอะไร นะ ไม่รู้ ไม่รู้เหรอ อโน
อ่า
ครับอุทายไง เออเออว่า เออ
ทางผ่านปราสาทจะเจอศาลเจ้านะฮะศาลเจ้าใหญ่พอสมควร มี มีเสาโทเรอิ มีหมา มีหมา
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปถ่ายรูป ให้เห็นบรรยากาศข้างหลังอ่ะ
นี่หน้า
อาม่าเชิญทางนี้อากงยืน
ปากทางอาม่า
ปราสาทโคจิครับเป็นทางขึ้นของปราสาทครับ เดินขึ้นข้างบนครับน่องน่องกำลังระบมอยู่เมื่อวานไปเดิน ไอ้ภูเขาไฟวันนี้เดินขึ้นเขาอีกครับพุงจะไม่ไหวแล้วครับ แต่ก็สู้ๆครับ
ให้ทำไมเอาแก้ววางไว้ข้าง
ได้หมอบอก
อ๋อยังมีเหรอไข่เคย
มีโอกาสที่หมันจะหลุดได้ แฟนผมไข่ทุก
เหมือนกันเลยวันเนี่ย
ไอ้เหนียวมา
ร้านเราหายไปไหน เหนื่อย เดี๋ยวยูมาตรงนี้ลูก
โอ้ตรงนี้สวยกว่า
เออ
หน้าไม่ดำเหรอ
อีกรูปหนึ่ง
<laughs> หน้าดำ ถ่ายแล้วติดไอ้นั่นด้วยเหรอฮะ
ติดดีฮะติดปราสาทด้วย
ติดจะถ่ายให้พี่หน่อย
สองมือ ถ่ายจริงๆก่อนเออเดี๋ยว หนึ่งสอง โอ้โห อยู่กับผมไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยว
ตรงนี้สวย
พี่โต้งน้ำมะ
นิโก้มันไอลีโอมันขึ้นไปแล้วนี่หว่า ปากประตูทางเข้าประตูบานเบ้อเร่อเลย นี่ไม่ได้ถ่าย
ถ้าถ้าอยากรู้ว่าฮีกวงอยู่ไหมลอง
โอ้โอ้ เสร็จแล้วแต่เขา
อ่า
มึงซื้อแล้วมึงกินกูไม่ว่าเราซื้อให้กูอีกลดความดันหายได้เขาบอกหายขาด ให้มันจะกินข้าว
เรามีแต่สวาย
มีห่านด้วยมีเป็ดด้วย
โซดัสเลย หกร้อยโซดัสเลย
เดินมาไม่ถึงกันพี่เอก
ถึง เดี๋ยวว่าจะไป กินเออใช่ใช่มีสิทธิ์
ย่างปลาสดตรงนี้ไง เนี่ย เนื้อปลาสดเลย นิ่มๆเลย ย่างแล้วเหมือนเนี่ย ไปไง
เออวัดวัด
ครับอยู่นี่ครับ
ใช่ไหม อันนี้หกร้อยเยน
ใช่มากุโร
มากุโร
number one
number one
ถูกกว่าที่เราไปกินที่นู่นแบบ ร้าน
อะไร ก็ฝาก
ถามไกด์
ฝากวอนด้วย
สำลักน้ำเลยน้ำแล้ว
คงดังมันคนเยอะ เข้าคิวกันยาวเหยียดเลย ร้านดังให้ดู
一番元気に食べるのはね。
ปลาดิบเจ้าดัง อ๋อไม่เป็นเลย
เอามา อะไร
ไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้ค่ะเขาเขาเป็นเมนูแนะนำนะคะ
ที่นี่เหรอ
ใช่ในในโปรแกรมแนะนำว่าให้มากินอันนี้
เนื้อปลาฉลาม
นี่ดิเฮียที่นี่ดิ ไม่เฮียต้องใส่วาซาบินี่เออ ไม่งั้นเฮียเฮียไปนู่นมันก็ไม่มีวาซาบิ
ปลาฉลามย่าง
ค่ะสุกข้างนอก
ใช่เหรอ
ใช่
เหรอแดงๆเงี้ยเนื้อฉลาม
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ เนื้อปลาฉลาม
อันไหนปลาฉลามอันนี้หรืออันนี้
ไม่ชอบกิน
อันนี้เหรอ คนที่กินไม่เป็น
เออนี่ เหมือนลุงเลยลุงไม่กล้ากิน
เอาอันเล็กๆลอง
เดินกลับไป ถ้าเดินกลับไปขึ้นรถ อันนี้คือระเบียงที่ห้องทานอาหารนะเขาทำเป็นระเบียงเลย ให้เดินได้ด้วยแล้วก็ข้างใน ทานอาหาร ข้างหน้าเดี๋ยวจะมีขบวนมา ไล่ส่งเรา คุณคุณพนัสชัยกำลังรอขบวนไล่ส่ง กระบวนการต้อนรับ ไม่รู้มึงต้อนรับกูหรือมึงไล่กูเพราะตอนเช้ามึงเสือกไม่มาตอนกูจะกลับมึงมาตั้งขบวน
小学校だってまだ中学年でしょ、あれじゃ。
ね、そうだよね。かわいいよね。
さんねん生かな、さん、よねん生かな、そんな感じだよね。
マイヤ成長よさこい踊りを基調としたマイヤの踊り。ラスト。いくぞマイヤ。よさこい。